BP CHANNEL ครับ ก็ matchday ที่ 6 ของฟุตบอลไทยลีกก็ผ่านไปเกมวันเสาร์นะครับ ก็ไม่มีพลิกโผนะในส่วนของทีมนำนะครับ บุรีรัมย์ยังแกร่งทั่วแผ่นเหมือนเดิม ผมก็ลุ้นให้เสมอนะ มันก็ไม่แบบเพราะว่าครึ่งแรก 3-0 ไปแล้ว ครึ่งหลังก็เลยจบด้วยสกอร์ 4-1 นะครับ บุกมาถล่มกรุงศรีอยุธยานะครับ ของเราเนี่ยแตกไปเลยนะฮะ เกมนี้ก็น่าห่วงคนเดียวนะในเกมนี้นะครับ ก็คือสุพนัทเหมือนตาซึ่งได้รับบาดเจ็บแล้วก็เปลี่ยนตัวออกไป ไม่รู้จะว่าจะเจ็บหนักกระทบกับทีมชาติหรือไม่นะครับ เกมต่อมานะฮะก็เป็นเกมระหว่าง ระยอง FC นะครับ เปิดบ้านเอาชนะอุทัยธานีไป 2-1 อันนี้ไม่มีพลิกเหมือนกันนะครับ เป็นไปตามเนื้อผ้า ตอนนี้อุทัยก็บ๊วยต่อไปครับบ๊วยสนิทส่วนระยองนั้นขึ้นมา top five แล้วนะ เป็นที่ 5 ชั่วคราวของตารางนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจีโน่จะอยู่ได้ถึงเมื่อไหร่ยังไงนะครับ แต่ว่าคาดว่าที่ตอนนี้อุทัยตัดสินใจไม่ปลดน่าจะเป็นเรื่องของการจ่ายค่าชดเชยนะครับ คู่ต่อมาอันนี้ก็เห็นใจโค้ชโจเลยครับ เพราะว่ายังสะกดว่าชนะไม่เป็นนะ แต่ว่าก็ยังดีที่ตีเสมอได้ไม่แพ้คาบ้านนะครับ ไว้ลุ้นเกมหน้าเจอกับทีมบ๊วยนะ ลองบ๊วย ฉลามชนเจอกับทีมบ๊วยนะครับชลบุรี FC นะฮะก็คิดว่าโอกาสที่จะบุกชนะก็น่าจะมีนะ นัดหน้าเอานอนหน้าแล้วกันครับชลบุรี อันนี้ก็เสมอกันไปอยู่ไปก่อน 1-1 นะครับ เกมอีกสุดท้ายนี่เป็นไฮไลท์เหมือนกันนะครับ พลังการ FC นะครับ ชนะนัดแรกของฤดูกาลด้วยการถล่ม เอาชนะทีมลำพูนเรเออร์ไปเนี่ย 4-0 เลยนัดนี้แอนดรอส ทาวเซนเป็นพระเอกนะครับ ทั้งยิงทั้งจ่ายยิงนี่สุดสวย เรียกว่า world class เลยอะลูกยิงอะสวยงามมากไปหาดูไฮไลท์กันได้นะครับวันนี้นะครับจะมีไทยลีกให้ดูอีก3คู่นะฮะเป็น3คู่ที่แบบ big นั่นเลยนะครับ คู่แรกครับราชบุรี FC เจอกับ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ดนะครับ นี่ถือว่าเป็น big game เลยครับ ทรูแบงค็อกนี่เพิ่งแพ้ยาโฮกลับมานะ ยับเยิน 4-0 เนี่ยก็ถือว่าแกว่งตอนนี้บททดสอบของแข้งเทพคือการที่จะต้อง rotation นักเตะครับ แล้วก็บุกมาเยือนถิ่นราชบุรีซึ่งฟอร์มกำลังดีเหลือเกินนะแล้วก็ได้พักมาเต็มๆ1สัปดาห์ด้วย มาเจอกันครั้งนี้ทรูแบงค็อกสภาพเป็นรองครับกำลังใจเป็นรองทีมรองจ่าฝูงอย่างราชบุรีก็น่าที่จะมีโอกาสนะที่จะคว้าชัยคาบ้านแต่ผมก็เชื่อในกลิ่นของโค้ชแบนทศตวรรณว่า นัดนี้ขี้หมูขี้หมานะครับเขาน่าจะเป็นบอลเน้นผลที่ทำให้ทรูแข้งเทพเนี่ยมี1แต้มกลับบ้านไปนะครับเสมอกัน 1-1 ฮะ ส่วนอีกคู่หนึ่งนี่นครราชสีมากับเมืองทองเมืองทองแพ้2นัดนะ นัดนี้ถ้าออกไปแพ้โคราชอีกผมสงสัยว่า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่านะครับโคราชทีมนี้เหนียวแน่นแต่ยังจบสกอร์ไม่คมนะครับก็มองว่า น่าจะสู้กันสนุกนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย ยากครับที่กิเลนจะมาชนะได้ถึงรังแมวสวัสดแคทนะครับเสมอไปเหมือนกัน 1-1 หรือ 2-2 นะครับส่วนคู่สุดท้ายครับ BG ปทุมนะครับเปิดศึก บิ๊กแมตช์กับการท่าเรือนะครับคู่นี้ BG นี่ตั้งแต่ประธานประวินลาออกนี่นักเตะวิ่งหน้าดูเลยนะครับไม่มีการเดินจงกรมแล้วนะเกมที่แล้วเกือบที่จะ พิชิตทีมบุรีรัมย์ได้นะในบอลในโชปี้คัพนะครับ นัดนี้กลับมาเล่นในลีกเชื่อว่าพวกเขาจะพยายามทุ่มเทอีกนะให้สมกับเป็นทีมกระต่ายแล้วกลายเป็นหมาไล่เนื้อนะครับมาเจอท่าเรือซึ่งเกมที่แล้วก็เพิ่งกลับมาชนะผมยังไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่เพราะว่าฟอร์มยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับเอาว่านัดนี้ ให้เสมอกันแล้วกันนะครับ เป็นการปิดท้ายคู่วันอาทิตย์แล้วค่อยไปลุ้นใหม่เกมหน้าครับ